สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ TanadTiew Channel นะคะ TanadTiew Channel ช่อง YouTube ของคนชอบเที่ยว สำหรับคลิปนี้เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาช่วง Covid19 ต้องเตรียมอะไรบ้าง แน่นอนว่าคนไทยเดินทางไปต่างประเทศก็จะต้องมีพาสปอร์ตที่มีอายุไม่น้อยกว่า หก เดือนนะคะ และจะต้องมีวีซ่า เข้าประเทศสหรัฐอเมริกา วีซ่าที่เราถืออยู่นี้เป็นวีซ่านักท่องเที่ยวประเภท บี วัน บี ทู ค่ะ และสำหรับทริปนี้ปลายทางของเราอยู่ที่เมืองฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เราได้จองตั๋วกับทางกาตาร์แอร์เวย์สค่ะ ตั๋วไปกลับต่อคนอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน บาท จนถึง สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละช่วง เราสามารถเข้าไปเช็คราคาได้ทางเว็บไซต์ของกาตาร์แอร์เวย์สนะคะ และเมื่อเราได้ตั๋วเครื่องบินแล้ว เราก็เช็คข้อมูลไปกับทางกาตาร์แอร์เวย์สนะคะว่าการเดินทางในช่วงโควิดจะต้องมีเอกสารอะไรอีก ซึ่งทางกาตาร์แอร์เวย์สเขาให้ข้อมูลเรามาว่าจะต้องมีใบผลตรวจโควิดที่มีอายุไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ซึ่งเราได้ไปตรวจ โควิดกับทางเบรียแลบที่ลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบ
หายใจไว้แป๊บเดียวครับอย่าฝืนนะครับกั้นหายใจไว้ครับกั้นหายใจไว้แป๊บเดียวครับ
เราไปตรวจ เก้าโมงเช้า ผลออกตอน สี่โมงเย็นเลยค่ะ ได้ผลมาเรียบร้อยแล้วค่ะ จากว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางของผู้หญิงคนเดียวนะคะ ก็ซุ่มเสี่ยงที่จะสร้างความเอ๊ะให้กับตม.ทางอเมริกาได้นะคะ เราก็เลยมีการเตรียมปริ้นเอกสารไปเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เขาดูง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเขามีคำถามอะไรเราก็จะได้ ใช้อุดรอยรั่วความเอ๊ะของเขานะคะ อย่างเช่นมีตั๋วเครื่องบินขากลับที่ชัดเจนนะคะ มี hotel booking ที่เราจะไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงเรามีที่อยู่ที่ฟิลาเดลเฟียอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็แอบขอหนังสือรับรองการทำงานจากบริษัทมาด้วย เพื่อที่จะยืนยันว่าเรามี มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งยังไงก็กลับเมืองไทยอย่างแน่นอนนะคะ หวังว่าเราจะผ่านตม.ครั้งนี้อย่างฉลุยเหมือน ครั้งก่อนที่เราเคยเดินทางไปนะคะ การเดินทางไปอเมริกาครั้งนี้นะคะ เราก็เลยถือโอกาสที่จะไปฉีดวัคซีนต้านโควิดด้วยนะคะ ซึ่งเราได้ทำการจองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเราทำการจองผ่านเว็บไซต์ของ ซี วี เอส Pharmacy ค่ะ โดยเลือก ซี วี เอส สาขาที่ใกล้ที่พักเราที่สุดค่ะ เพื่อความสะดวกในการเดินทางค่ะ และจากประสบการณ์ที่เคยเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกาครั้งแรกทำให้พบว่าห้องน้ำที่อเมริกาเขาไม่มีสายชำระ เราก็เลย ต้องเตรียม ทิชชู่เปียกติดตัวไปด้วยนะคะ เพื่อสุขอนามัยที่ดีในการเข้าห้องน้ำนะคะ อยากให้คนอเมริกันเขารู้จังเลยอะว่าสายชำระเนี่ยมันคือสวรรค์เลยจริงๆ ค่ะ และตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์คำถามทิ้งไว้ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ฝากกดติดตาม Facebook Fanpage TanadTiew ไว้ด้วยนะคะ รวมถึงช่อง YouTube TanadTiew Channel ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดความสนุกของ อี พี ต่อๆไป ที่เราจะทำมาให้ชมกันแบบรัวๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย